อันนี้เป็นปลายแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์ ซื้อทั่วไปได้เลย ในโรลเลอร์มันจะมีเป็นเบ้าลึกอย่างนี้ ใส่เข้าไปมันจะพอดีมันจะหมุนได้พอดี หาน็อตตัวเมียตัวหนึ่ง สวมตัวหนึ่งแล้วก็แหวนที่แปะ ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปที่ปีกเลยระยะมันจะหมุนได้พอดีลื่นแน่นอน
ครับก็ ตัวนี้นะครับนะเป็น
อันนี้ซื้อ
ปลายปลายแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ใช่
สามารถหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับก็มีขายก็จะมาพร้อมตัวน็อต
อันนี้
น็อตตัวผู้นะครับเราก็หาน็อตตัวเมียมาประกอบเหมือนที่น้าภูมิอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ
หมุนได้แน่นอนเนี่ยมันหมุนได้อยู่แล้วหมุนได้แน่นอนเพราะว่าเสริมล่างเสริมบน
หมุนลื่นๆเลยครับ
ให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนถอดออก ตอนถอดออกก็จะมีแค่แค่นี้ <coughs> ลองแหวนตัวหนึ่งน็อตตัวเมียตัวหนึ่ง
ก็ตามนี้นะครับนะลองเอาไป DIY ดูนะครับอันนี้ก็น้าภูมิทำ DIY เองนะครับตัวปีกก็เอาสั่งมาแล้วก็มาตัดเองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวใส่ยางให้ดูนะครับ